สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกคน เข้าสู่อาณาจักรรถสวยของเรานะคะ ที่นี่เต็นท์ใหญ่สหายยนต์ลูกค้า เป็นเต็นท์รถที่มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 70 คันด้วยกันนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะต้องการแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กๆ อย่างรถอีโคคาร์เรามีนะคะแบบนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่าซูซูกิสวิฟมิตซูบิชิมิราจนะคะ หรือว่าอย่างตัวนี้นะคะโตโยต้ายาริสต้องบอกว่าโตโยต้ายาริสเป็นรถอีโคคาร์ที่ขายดีมากๆในช่วงนี้เลย ราคาแรงไม่ตกเลยนะคะสำหรับคนที่ซื้อไปใช้แล้วก็อยากจะขายอยากจะ turn กับเรานะคะ ซื้อง่ายขายง่ายต้องยกให้ของเขาเลยโตโยต้ายาริสเครื่องยนต์1,200ลูกค้าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ อัตราค่าเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลลิตรเท่านั้นสำหรับคนที่เน้นความประหยัดนะคะ ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ประหยัดทั้งค่างวดรถนะคะ ที่ส่งเพราะว่าส่งสบายๆราคาไม่แรง ตัวนี้ที่พี่จ๋าพามาดูลูกค้า ต้องบอกก่อนนะคะ เต็นท์ของเราเนี่ยมีรถให้ลูกค้าเลือกเนี่ยมากกว่า 70 คัน อย่างที่พี่จ๋ายกตัวอย่างไปว่าเป็นรถอีโคคาร์ถ้ารถใหญ่ๆนะลูกค้า Toyota Fortuner เรามีไม่เคยขาด ถ้าใครอยากได้รถ Fortuner ไปใช้รถครอบครัวขนาด 7 ที่นั่งนะคะ Fortuner m i X Pajero ตระกูลพวกนี้นะคะ เต็นท์เรามีตลอดเวลาเลย แต่ว่าจะมาตรงสเปคลูกค้าหรือเปล่านะต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางคนเน้นสเปคมาเลยว่าต้องการ 2.4V บางคนต้องการ 2.8V บางคนต้องการตัวโฟอะไรแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าล็อกสเปคยาก แต่ถ้าหา รถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งเข้ามาเถอะที่นี่ไม่เคยมีขาด รถกระบะของเรามีไม่เยอะ เพราะว่าเราเน้นขายรถสวยคุณภาพดีสภาพดีไม่ขายรถประมูลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเลือกรถที่นี่คุณจะได้รถที่ดีมีคุณภาพทุกคันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะ เอาละค่ะมาดูกันสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris ปี 2014 เครื่องยนต์ 1.2 ตัว E เกียร์ออโต้อัตราค่าเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลลิตร ราคาที่เราขายอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าทำประวัติดีใช้เงินออกรถ 1,000 บาทเท่านั้นเอง ค่างวดประมาณ 6,000 บาท ถ้าลูกค้าสนใจให้ทักแชททักไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ รูปมีไม่เพียงพอหรือว่าอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ อยากให้สตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้วอยากแบบว่าถ่ายคลิปถ่ายไลฟ์สดให้ดูแจ้งเราได้ ลูกค้าต้องการอะไรบอกเราเท่านั้นค่ะถ้าลูกค้าสนใจซื้อเราสนใจขายนะคะ เอาละค่ะลองมาดูพร้อมๆกันสำหรับตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris ปี 2014 ที่สภาพสวยมากตำหนิและริ้วรอยแทบไม่มีมีน้อยมากนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ยังใส่ครอบไฟตัดหมอกมาให้ด้วย สวยงามอลังการและดูดีมากนะคะ ตาไฟโฉมนี้สวยนะคะ ตาไฟโฉมนี้แบบสวย นอกจากความสวยงามสีสดๆแบบนี้นะคะ สีแดงแบบว่าสุดสวิงเลย สีแดงสวยๆแบบนี้ ตัดกับล้อแม็กที่เราใส่ลงไปมากตัวนี้นะคะ ตัวแม็กเป็นแม็ก เงานะคะ ตัดกับสีดำมีแมมโบ้สีน้ำเงินให้ต้องบอกว่าเข้ากับล็อกกันพอดีเป๊ะนะคะ ตัดกันแต่แบบเข้าล็อกมากสวยงามและดูดีกับมือจับนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างที่แก้มมีไฟเลี้ยวข้างที่แก้มนะคะ ซ้ายขวา แม็กสวยสภาพดีสีสด กันสาดครบเรียบร้อยนะคะ ใครที่หา Toyota Yaris นะคะ อยากได้สีฉูดฉาดสีสวยๆสะดุดตาขับไปทางไหนใครก็จำเราได้ แนะนำเลย Toyota Yaris ตัวนี้เป็นรถปี 2014 สภาพใหม่กิฟเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตัวที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้เป็นรถ Toyota Yaris นะคะ ปี 2014 เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ตัว E นะคะ ตัวนี้ตัวรองท็อป ให้ดูรอบนอกกันก่อนที่จะดูภายในนะคะ ลูกค้าที่สนใจจะซื้อรถถามว่าเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรแจ้งเราได้เลย แต่ละอาชีพใช้เอกสารที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อาชีพที่ใช้เอกสารน้อยๆกับพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีหรือข้าราชการทั่วๆไป พวกนี้นะคะจะใช้แค่หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนนะคะทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเท่านั้นเอง แต่สำหรับบางคนที่ เป็นพนักงานบริษัทเหมือนกันแต่รับเงินเดือนเป็นเงินสด หรือว่าเป็นแบบเจ้านายโอนเข้าบัญชีให้แบบนี้นะคะ ก็สามารถแนบ statement เพิ่มเติมมาให้ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็เจ้าของกิจการทั้งหลาย ถ้ามีทะเบียนการค้าก็ใช้แค่ทะเบียนการค้า แต่ถ้าคุณไม่มีทะเบียนการค้าแต่คุณมีหน้าร้านก็ไม่ต้องใช้นะคะ ก็มีหน้าร้านอยู่แล้วตัวนั้นใช้ได้เลย สำหรับลูกค้าที่ ขายของแบบว่าหาบเร่แผงลอย หรือรถพ่วงรถพุ่มพวงอะไรแบบนี้นะคะรถกระบะรถพุ่มพวงรถพ่วงพ่วงข้างอย่างนี้ก็สามารถซื้อได้นะคะ เพียงแต่รถที่คุณใช้งานอยู่เอาสำเนาหน้าเล่มรถมาประกอบการขอสินเชื่อได้ง่ายๆแค่นี้เองลูกค้าการขอสินเชื่อเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากนะคะขอให้ลูกค้า 1 ไม่ติดเครดิตและรับประกันถ้าลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะรับประกันผ่านชัวร์ 100% 2 ถ้าลูกค้าอาจจะมี ประวัติอาจจะเคยล่าช้าอาจจะเคยติดขัดตรงไหนก็แล้วแต่จัดยอดได้ไม่เต็มถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์เพิ่มขึ้นมาผ่านแน่นอน 100% การซื้อขอสินเชื่อรถยนต์นะคะเป็นสินเชื่อที่ของง่ายที่สุดในบรรดาสินเชื่อทุกๆอย่างแล้วก็มีความชัดเจนในการขอสินเชื่อนะคะซึ่งแค่คุณมีอาชีพเท่านั้นเองแสดงอาชีพของตัวเองได้อย่างเช่นบางคนเอกสารไม่มีแต่แสดงอาชีพได้อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวขายของที่มีหน้าร้านของตัวเองขายอยู่จริงเช็คเกอร์ไปตรวจปุ๊บเจอเลยหน้าร้านร้านนี้ขายข้าวผัดอยู่แต่ไม่มีเอกสารอะไรนี่เองค่ะก็ขอสามารถขอสินเชื่อได้เห็นไหมคะขอสินเชื่อไม่ยากเลยเราไม่อยากให้ลูกค้าติดเครดิตจะทำให้ขอสินเชื่อยากขึ้นนะคะ เอาละค่ะลูกค้าลองไปดูภายใน Toyota Yaris สีแดงคันนี้ดูบ้างนะคะสีแดงสดมากๆนะคะตัวนี้แล้วสีสวย ตำหนิริ้วรอยก็ไม่มีเลย ตัวนี้นะคะภายในตกแต่งด้วยวัสดุสีดำนะคะคอนโซลด้านหน้าสะอาดนะคะพวงมาลัยก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะตัวนี้ระบบเบรก ABS นะคะ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ที่ลูกค้าเห็นนี้นะคะเป็นรถโตโยต้ายาริสนะคะภายในน่ะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะเป็นเบาะเดิมคู่ตัวถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะจะทำให้รถของคุณสวยงามมากขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากขึ้นด้วยแต่อันนี้คือเดิมๆมาเลยรถเดิมทุกอย่างคุณจะได้รถเดิมคุณภาพดีไม่แสนเดียวค่ะ ด้านหลังนะคะพื้นที่วางของของ Toyota Yaris ด้านหลังเนี่ยกว้างจะบอกว่ากว้างกว่าแบบแบรนด์อื่นๆที่เป็น Eco Car Hatchback เหมือนกันเนี่ยกว้างมากของเขาเลยนะคะแล้วก็ยางอะไหล่ยังอยู่นะคะยางอะไหล่ต้องบอกว่าแทบไม่ได้ใช้เลยอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินก็มีครบพวกแม่แรงพวกอุปกรณ์ถอดล้อนะคะ มีแผ่นยางรองด้านหลังให้ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ออกได้นะคะ ลูกค้า Toyota Yaris คันนี้นะคะน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลย สภาพเดิมคู่ตัวมาหมดเลย รถปี 2014 ผู้หญิงใช้มือเดียวเองนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้ สภาพสวยสภาพดีราคาไม่แรงนะคะ ลูกค้าหลังจากที่พาลูกค้าดูรอบตัวรถทั้งภายในและภายนอกพี่จ๋าสรุปคันนี้ให้สำหรับคนที่สนใจ Toyota Yaris ดูอยู่นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris สีแดงสวยสดนะคะ ตัวนี้ทั้งใหม่ทั้งสดทั้งซิงเลย ตัวนี้ปี 2014 เครื่องยนต์ 1.2 เป็นรถตัว E เกียร์ออโต้ อัตราค่าเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 20 กิโลลิตรเท่านั้น เติมน้ำมันตระกูลเบนซินได้หมดนะคะ เป็นตั้ง 91 95 E 20 อะไรพวกนี้ได้นะคะ รองรับหมดทุกอย่างแล้ว แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นเอง 339,000 ใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทค่างวดประมาณ 6,000 ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรืออยากให้เราสตาร์ทเครื่องถ่ายคลิปให้ดูก็ได้ อยากเห็นเลขไมล์ก็อยู่ที่แสนโลเท่านั้นเองแสนนิดๆนะคะ ไม่ถึงแสนพันเลย ถ้าลูกค้าอย่างที่บอกนะคะ สนใจเอกสารการขอสินเชื่อไม่ยุ่งยากขอให้ลูกค้าไม่ติดเครดิตยังไงก็ไปต่อได้สบายๆนะคะสำหรับวันนี้พี่จ๋าแนะนำตัวนี้นะคะ Toyota Yaris พรุ่งนี้จะเอารถสวยๆขึ้นมาไลฟ์สดให้ดูใหม่ ให้ลูกค้าได้ดูกันละ มีความสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้พี่จ๋ากับทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ